สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องของเราเนี่ย ก็จะมาพูดถึงประเด็นนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเหล่าชาวอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่จิตทิพย์นะคะแม่ของลิซ่าแบล็คพิงค์ศิลปินชื่อดังระดับโลกชาวไทยนั่นเองนะคะที่ ตอนนี้เนี่ยได้เห็นว่าคุณแม่เนี่ยลบ IG ทิ้งไปนะคะโดยที่ทุกคนก็พยายามหาเหตุผลว่าทำไมคุณแม่นะคะจิตทิพย์ถึงได้ลบ Instagram ส่วนตัวของตัวเองไปก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับ ทั่วโลกเนี่ยงงกันไปตามๆกันเลยนะคะซึ่งเรียกได้ว่า หลายๆคนเนี่ยก็ มีการคาดเดาแล้วก็มีการ พูดถึงเรื่องของการที่คุณแม่เนี่ยได้ปิด IG ไปนะคะว่าอาจจะเป็นเพราะ มี พวกแอนตี้แฟนนะคะที่ เข้ามา พูดถึง เรื่องราวของครอบครัวลิซ่าหรือว่าคุณแม่เนี่ยนะคะ อาจจะเจอเหตุการณ์ที่แบบว่ามีแอนตี้แฟนเนี่ยไปถล่ม จากปมที่น้องเนี่ย ไปโชว์คาบาเร่อะไรประมาณนี้ก็คาดเดากันไปต่างๆนานาค่ะแล้วก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจ คุณแม่กับน้องเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการปิด IG ของคุณแม่จิตทิพย์นะคะว่าเป็นเพราะเหตุใดกันแน่ค่ะ ก็ นะคะ มีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องของการที่แฟนคลับชาวจีนเนี่ย นำนะคะรูปภาพของลิซ่าที่โพสต์ใน Instagram ส่วนตัวค่ะ แล้วก็เอาไปพูดในเชิงแบบว่าลบนะคะทำให้มีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ แฟนคลับชาวจีนเนี่ย มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการที่ลิซ่าเนี่ยไปแสดงโชว์ที่คาบาเล่นะคะที่ ฝรั่งเศสนั่นเองนะคะแต่ว่า กระแสข่าวนี้เนี่ยก็ ยัง เป็นที่พูดถึงนะคะว่าเพราะเหตุใดกันแน่นะคะก็ยังไม่มีใครสามารถตอบได้ชัดเจนค่ะ แต่ที่ตอบได้ชัดเจนก็คือเรื่องของ นะคะหัวใจของสาวสวยคนนี้นะคะสาวน้อยคนนี้ที่มากความสามารถค่ะก็คือ แฟนคลับนะคะก็ได้เห็นนะคะเฟรเดริกค่ะที่เรียกตอนนี้เนี่ยมีข่าวกับลิซ่านะคะว่าเขาเนี่ย มาชมการแสดงของลิซ่านะคะถึง3วันเลยค่ะแล้วก็เฟรเดริกเนี่ย ยังพาครอบครัวของเขามาชมการแสดงของลิซ่าอีกด้วยนะคะแถมยังมีคนบอกว่าครอบครัวของเฟรเดริกเนี่ย ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในตัวของลิซ่ามากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่า เหล่านะคะ การรวมตัวของครอบครัวเฟเดริกเนี่ยไม่ได้รวมตัวกันง่ายๆเลยนะคะแต่เขาเนี่ย พยายามรวมตัวกันมาเพื่อที่จะมา support ลิซ่าถึง คาบาเร่โชว์เลยล่ะค่ะนะคะและก็แน่นอนค่ะหลังจากที่ลิซ่ามาถึงที่สนามบินก็มีคนเห็นว่า เฟเดริกเนี่ยไปรับลิซ่าที่สนามบินด้วยนะคะก็คือเรียกว่าเป็น นัก support ตัวยงของลิซ่าเลยแหละนะคะ แล้วก็ ทำให้แฟนๆทั่วโลกเนี่ยนะคะเข้าไปคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับ เรื่องนี้ค่ะ แถมหลายๆคนเนี่ยยังมีการบอกว่าเฟรเดอริกนะคะเป็น ผู้ชายที่อบอุ่น แล้วก็เป็นนัก support ตัวยงเลยนะคะของลิซ่าแบล็คพิงค์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่า คุณแม่เนี่ยปิด IG ไปทำไมนะคะ แต่เราเชื่อว่า ความรักนะคะที่อยู่รอบๆตัวลิซ่าตอนนี้เนี่ยจะทำให้ คุณแม่กับน้องเนี่ยผ่านเหตุการณ์ดราม่าต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เรียกได้ว่า คนที่ support แล้วก็สนับสนุนเธอเนี่ยก็ ยังมีเยอะมากๆเลยนะคะ ทั่วโลกค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย การ follow ผลงานนะคะ การ follow IG ของลิซ่าเนี่ยก็เรียกได้ว่า เกือบจะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ เป็นศิลปิน K-pop เดี่ยวที่ มีการ follow เยอะมากจริงๆค่ะ ยังไงเราก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของ ลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วยนะคะ ไม่ว่าเธอจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย ขอให้เธอผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ